ครับวันนี้อยู่ที่แปลง อ่าตำบลชะอมนะฮะ อันนี้โฉนดครุฑแดงครับพี่ขายถูกที่สุดในตำบลชะอมเนาะ อันนี้ไร่อ่าสี่ไร่ฮะ อ่าสามขาดห้าตารางวาครบสี่ไร่ฮะสามไร่สามงานเก้าสิบห้าตารางวาครับ อันนี้ขายอยู่ที่ อ่า แปดแสนแปดหมื่นบาท แปดแสนแปดหมื่นบาทติดสาทางสาธารณะฮะตรงนี้ฮะ อ่าสามสิบแปดเมตรฮะด้านหลังก็ จะกว้างประมาณสามสิบห้าเมตรสามสิบสี่เมตรฮะประมาณนี้ฮะโดยประมาณฮะ อ่าสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆฮะลงไปนะแล้วก็จะ ตอนนี้ทั้งหมดเลยฮะอันนี้หน้าแปลงนะที่ผมยืนอยู่ก็ อ่าจุดนี้ฮะ ก็จะเป็นแดนแรก แดนที่สองก็นู่นเลยฮะ ที่จะมีถังขยะอยู่ด้านขวาฮะของเราอยู่ซ้าย นะฮะด้านหน้าก็กว้างสามสิบแปดเมตรเนาะอันนี้ป่ามันจะทึบหน่อยพี่อยู่วิวภูเขานะ วิวภูเขาเออน้ำไฟประปาพร้อม น้ำไฟประปาพร้อมเนาะ อันนี้ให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 ้ชมด้านนี้ก่อนเนาะ แล้วก็นี่ฮะ ต้นไม้มันจะบังอะเนาะ เอออยู่ใกล้เขาเกิน นี่ฮะเขา แถบขวาของภาพก็นี่นะฮะเขา เนี่ยฮะ <laughs> ใกล้ๆเออเขาใกล้เกินเนาะ เนาะอยู่ที่เอ่อ ตำบลชะอมฮะอยู่ใกล้แปลงใกล้เขาเนาะหลังแปลงถ้าเราเกิดเรา clearing นะ clearing ทั้งป่านะตอนนี้คือมันมองไม่เห็นนะเนาะ เออก็จะให้ดูว่าหน้ากว้างสามสิบแปดเมตรด้านหลังก็สามสิบสี่ สามสิบห้าเมตรนะโดยประมาณสี่เหลี่ยมผืนผ้าเดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้าเนาะแล้วก็จะไปด้านข้างของแปลงฮะแปลงนี้ฮะ แปลงนี้ก็คือไม่ใช่แปลงที่ขายนะคือเราก็จะ อ่า ของเขาก็ลักษณะแบบนี้แบบเดียวกัน ด้านหลังของแปลงก็สุดนู่นเลยฮะสุดเหมือนแปลงนี้นะ อ่าสุดแปลงเลยฮะ นู่นฮะก็จะเห็นวิวเขาเนาะวิวเขาด้านหลังของเราเตียนๆนี่เอ้ยของเราไม่ใช่เตียนๆ <laughs> พูดผิดนะของเราลกๆนี่ฮะ นู่นนะที่เห็นนะ ลกๆเนี่ยนะที่ชี้ที่ปางสูงเนี่ยนะ เออยาวไปนู่นเลยนะ ก็ถ้าเกิด clearing แล้วก็จะเป็นแบบเหมือนที่แปลงนี้นะเหมือนที่แปลงนี้อ่าถ้า clearing หมดแล้วนะก็จะเหมือนที่แปลงนี้แปลงแปลงนี้ติดกันฮะแปลงนี้ติดกันเนาะให้เข้าใจนะไม่ใช่แปลงเตียนๆนะ แต่ถ้า ปรับพื้นที่แล้วแบบแบบแบบนี้นะก็จะ อ่าสวยแบบนี้เลยนะ อ่าสี่เหลี่ยมถูกที่สุดในตำบลชะอมขอบอกนะแปดแสนแปดหมื่นบาทแปดแสนแปดหมื่นบาทสี่ไร่เนาะตีกลมๆ อ่าแล้ววิวภูเขานู่นเลยสวย ถ้าเอาไม้ออกนะทั้งหมดนะอันนี้ถ่ายด้านข้างให้ดูเนาะ นี่ฮะ โฉนดฮะครุฑแดงนะโฉนดครุฑแดงนสสี่จอ เนาะติดถนนสาธารณะ อ่านี่ฮะเป็นทางดิน ลูกรังหินคุกเนาะเข้าไปก็จะเป็นโครงการ อ่าจัดล็อกขายนะของเขาว่าข้างในขายอยู่ที่ไร่ละเจ็ดล้านเจ็ดล้านแปดนะเออแพงสุดๆเนาะอันนี้ของเราถึงก่อน นี่ฮะอันนี้ก็ไฟสามเฟสที่เข้าไปในโครงการของเขาเนาะ โน่นให้ดู อ่าท่านใดสนใจฮะติดต่อถูกที่สุดเก็งกำไรได้เนาะไปต่อได้ไปต่อได้แปลงนี้ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สามตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับ